ลูกนี้เข้าวงมา จกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โหแล้วติดด้วยครับใบนี้เอาครับเรามาดูฮะ น้องคุ้มครับเข้าวงมา ลูกนี้จะขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบครับ จบครับ จบ เอาครับใบแรกเนี่ยเปิดขึ้นมาคุมโซนได้ดีเลยครับอยู่หน้าแก่นประมาณศอกหนึ่ง แล้วนี่ไมค์ยังดังอยู่ไหมฮะ ไมค์มันยังดังอยู่ไหมเดี๋ยวผมปรับลดเสียงไมค์ให้นะถ้ามันยังดังอยู่นะครับทุกคน นะ โอ้โหไหนๆครับทุกคนไมค์มันดังเกินไปหรือเปล่าฮะขอเสียงหน่อยฮะอยากทราบจริงๆครับผมนะ เพราะว่ามีคอมเมนต์มาว่า ไม่รู้ว่าเคยนั่งฟังเสียงตัวเองภาคหลังย้อนหลังหรือเปล่าครับว่าไมค์มันดังเกินนะ โอเค ดังใช่ไหม เดี๋ยวปรับลดให้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวปรับลดให้นะฮะ ฮัลโหล โอเคนะ น่าจะเบาลงแล้วมั้ง พอดีแล้วครับโอเค เอาครับเรามาดูครับราชตาคำดีฮะ ลูกนี้เข้าวงมา จกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โหแล้วติดด้วยครับใบนี้ ตีได้ดีครับราชตาคำดีฮะ ยกขึ้นมาใบนี้ปึ้งแล้วติดเลยครับเก็บ1แต้มในสนามไปได้ฮะ โอเคครับพอดีแล้วนะครับโอเคครับขอบคุณครับผมครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ คอยให้แบบ บอกว่ามันดังไปมันเบาไปนะครับผมนะจะได้ปรับได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับ เอาครับเรามาสนุกในเกมกันต่อครับราชตะคำดีครับใบแรกตีติดไปครับ ใบที่2เข้าวงมาใหม่แล้ว จุกขึ้นมาแล้วตีโดนอีกหนึ่งลูกครับผมได้1แต้มในสนามเหมือนเดิมครับผมลูกนี้ ตีได้ดีครับราชตะคำดี ยกขึ้นมาครับปาก เอาครับ โอเคครับลูกนี้จบขึ้นมาคุมโซนใหม่ครับทางด้านทีมกม.4 เปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปได้ฮะ โอเคครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะที่เตือนกันนะฮะ เราจะได้ปรับแก้ให้มันพอดิบพอดีนะครับผมนะเอาครับราชตาคำดีครับลูกนี้เข้าวงมาตีโดนรับ1ตีติดรับ2จุกขึ้นมาแล้วตีติดหรือเปล่าครับผมโอ้โหติดหัวสนามครับไปนี้ราชตะคำดี ดูภาพช้าครับ ยกขึ้นมาแล้วใส่เต็มไปเลยฮะ แล้วมาติดบนหัวสนามครับเก็บ2แต้มในสนามไปได้ เอาครับลูกนี้เข้าวับจบครับตึบ โอ้โหกม.4ก็ไม่สนใจครับ เข้าหาแก่นอย่างเดียวเลยฮะ เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ตีโดนรับ3เอาตีโดนรับ2ตีติดรับ3ครับคุ้มนคร เอาครับลูกนี้เข้าวงมา จุ๊บปังโอ้โห โดนไม่ว่านี่สกูแบ็กมาเก็บแต้มนี่ โหดกว่าทุกคน ปัง1 2 3ขึ้นมาอีก1แต้มเป็น4หรือเปล่าฮะ ถ้า4นี่สกอร์จะเลื่อนเป็น6-3เลยเนี่ย เดี๋ยวต้องดูครับว่าเลื่อนกี่แต้ม โอ้โห4แต้มครับสกอร์เลื่อนเป็น6-3ครับประธานหนูกลับพลิกมาขึ้นนำฮะ